สวัสดีครับ นี่เป็นสื่อวิดีทัศน์แบบขอเสนอทำโครงการนะครับ จากกลุ่มโครงการชุดฝึก Kid Bright นะครับ โดยผู้จัดทำโครงการจะมีนายพนุวัฒน์กาวิน ระดับชั้น ปวส ไฟฟ้ากำลัง แล้วก็นายสมัติหอมตา ระดับชั้น ปวส ไฟฟ้ากำลังเหมือนกันครับ โดยมีครูที่ปรึกษาโครงการนะครับ มีคุณครูสมศักดิ์หมอแสง ซึ่งเป็นครูประจำรายวิชาโครงการครับ แล้วก็คุณครูเกษตรเมืองทอง ซึ่งเป็นครูที่ปรึกษาโครงการครับ ครับ ที่มาและความสำคัญในการทำโครงการนี้นะครับ ในทุกวันนี้เทคโนโลยีอิเล็กทรอนิกส์และคอมพิวติ้งมีบทบาทสำคัญในทุกๆ ด้าน ไม่ว่าจะเป็นด้านการเกษตร การเงิน การแพทย์ อุตสาหกรรม และสิ่งแวดล้อม มีความจำเป็นอย่างยิ่งที่นักเรียนนักศึกษาที่จะเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศในอนาคต ต้องมีพื้นฐานความรู้เกี่ยวกับเทคโนโลยีในด้านนี้ และไม่ใช่เพียงแต่เป็นผู้ใช้เทคโนโลยีเท่านั้น แต่จะต้องเป็นผู้สร้างและสามารถต่อยอดได้โดยการเรียนเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์ จึงเป็นพื้นฐานสำคัญที่นอกจากจะทำให้นักเรียนนักศึกษาเข้าใจเทคโนโลยีแล้ว ยังช่วยส่งเสริมการคิดแบบมีเหตุผล ก่อให้เกิดความคิดสร้างสรรค์และช่วยให้สามารถนำไปประยุกต์ใช้งานในสิ่งที่ต้องการได้ โดยนี้เป็นคำกล่าวของดร.ศรัณย์ สำริดเดชขจร ผู้อำนวยการศูนย์เทคโนโลยีอิเล็กทรอนิกส์และคอมพิวเตอร์แห่งชาตินะครับ เนื่องด้วยจากนี้นะครับ ทางผู้จัดทำได้เล็งเห็นถึงความสำคัญนี้ และทางแผนกช่างไฟฟ้าเอง ก็ได้มีการจัดการเรียนการสอนในรายวิชานี้ในทั้งระดับชั้น ปวช และ ปวส โดยใช้บอร์ด Arduino ซึ่งเป็นสื่อในการเรียนการสอนนะครับ แต่ด้วยตัวบอร์ด Arduino นั้นมีภาษาเขียนที่ค่อนข้างเข้าใจยาก เพราะว่าจะเป็นการเขียนโค้ดนะครับ และมีการประมวลผลที่ค่อนข้างจะช้านะครับ เพราะว่ามีหน่วยประมวลผลเพียงแค่ 8 บิต และมีปัญหาการทำงานผิดพลาดบ่อยครั้งครับ ทั้งเกิดจากตัวบอร์ดและเกิดจากตัวผู้เขียนเอง จึงเป็นปัญหาที่ขัดต่อการเรียนการสอนอยู่เสมอนะครับทำให้นักเรียนนักศึกษาไม่สามารถใช้ความคิดได้อย่างเต็มที่ เพราะต้องให้ความสำคัญกับการเขียนโค้ดคำสั่งนะครับ และการแก้ปัญหาต่างๆนะครับ ที่เกิดขึ้นกับตัวบอร์ด มากกว่าการคิดออกแบบคำสั่ง การออกแบบวงจรในการใช้งานครับ จากปัญหาดังที่กล่าวมานี้ ซึ่งทางผู้จัดทำเองได้เล็งเห็นและได้คิดจัดทำโครงการชุดฝึก Kid Bright ขึ้นมา เพื่อใช้เป็นสื่อในการเรียนการสอนสำหรับนักเรียนนักศึกษา ทั้งในระดับชั้น ปวช และ ปวส และผู้ที่สนใจได้ใช้ประโยชน์ในทางการศึกษา และพัฒนาต่อยอดความรู้ เพื่อนำไปใช้และก่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดในอนาคตครับ วัตถุประสงค์ของโครงการนะครับ เพื่อจัดหาและจัดทำชุดฝึกรวมถึงสื่อสำหรับการเรียนการสอน Kid Bright ครับ 2. เพื่อใช้เป็นสื่อสำหรับในการเรียนการสอนให้กับแผนกวิชาช่างไฟฟ้าวิทยาลัยเทคนิคพิจิตร 3. เพื่อพัฒนาระดับความรู้ความเข้าใจและความพึงพอใจต่อชุดฝึก Kid Bright ครับ ชิ้นงานโครงการนะครับ นี่จะเป็นรูปแบบชิ้นงานโครงการครับ คือจะมีตัวกระเป๋าอลูมิเนียมครับสำหรับเก็บตัวเอกสารประกอบการทำใบงานต่างๆนะครับ จะมีช่องไว้ใส่แล้วก็ด้านล่างจะมีช่องสำหรับใส่อุปกรณ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นตัวบอร์ด ตัวอุปกรณ์ที่ใช้ร่วมกัน เช่น เซ็นเซอร์ สายไฟ มอเตอร์ต่างๆนะครับ อันนี้เป็นด้านหน้าของกระเป๋านะครับ และนี่เป็นด้านหลังของกระเป๋าครับ รายการที่จะทำการจัดซื้อนะครับ จะมีหลอดไฟ USB ราคา 35 บาท พัดลม USB ราคา 35 บาท ปั๊มน้ำ USB 115 บาท เซ็นเซอร์วัดความชื้นในดิน 35 บาท เซ็นเซอร์วัดแสงสว่าง 30 บาท เซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิ 70 บาท เซ็นเซอร์ตรวจจับแก๊สและควัน 60 บาท เซ็นเซอร์วัดระยะ 40 บาท เซ็นเซอร์ตรวจจับฝุ่น 80 บาท เซ็นเซอร์ตรวจจับการเคลื่อนไหว 35 บาท มอเตอร์ DC กระแสตรง 5 โวลต์ 40 บาท มอเตอร์เซอร์โว 40 บาท รีเลย์โมดูล 5 โวลต์ 80 บาท สายไฟและ banana jack 80 บาท สาย USB Type C 40 บาท แผ่นโฟมยางขนาด 50 x 50 เซนติเมตร 70 บาท กระเป๋าอลูมิเนียมขนาด 33 x 23 x 10 เซนติเมตร 400 บาท และบอร์ด Kid Bright 32i 850 บาท รวมทั้งสิ้นนะครับ 2,135 บาทครับ
นี่นะครับมาถึงสไลด์ต่อมานะครับ คือใบงานโครงการนะครับ ซึ่งใบงานโครงการของเรามีทั้งหมด 18 ใบงานนะครับ เริ่มตั้งแต่ใบงานแรกนะครับ บล็อกพื้นฐาน LED การเขียน การใช้งานเบื้องต้นนะครับ ใบงานที่ 2 การเขียนโปรแกรมควบคุมโคมไฟและพัดลม USB จากเซ็นเซอร์ภายในบอร์ด Kid Bright และภายนอกนะครับ ใบงานที่ 3 การเขียนโปรแกรมตรวจวัดความชื้นในดิน และควบคุมปั๊มน้ำอัตโนมัติใบงานที่ 4 เขียนวงจรนาฬิกาบอกเวลาจับเวลาและนาฬิกาปลุกนะครับใบงานที่ 5 การใช้บอร์ด Kid Bright สร้างเสียงเพลงนะครับใบงานที่ 6 การเขียนโปรแกรมควบคุมการตรวจจับระยะด้วยเซ็นเซอร์อัลตราโซนิกนะครับใบงานที่ 7 การเขียนโปรแกรมควบคุมการตรวจจับการเคลื่อนไหว ใบงานที่ 8 การเขียนโปรแกรมควบคุมตรวจจับ วัดฝุ่นควัน ใบงานที่ 9 การเขียนโปรแกรมควบคุมการทำงานของรีเลย์ ใบงานที่ 10 การเขียนโปรแกรมควบคุมผ่านสมาร์ทโฟน และแจ้งเตือนผ่านแอปพลิเคชัน LINE นะครับ ใบงานที่ 11 การเขียนโปรแกรมเรื่องการควบคุมผ่านแอปพลิเคชัน Kid Bright IoT ใบงานที่ 12 การเขียนโปรแกรมเรื่องการควบคุมผ่านแอปพลิเคชัน Bing ใบงานที่ 13 การเขียนโปรแกรมเรื่องสัญญาณกันขโมย ใบงานที่ 14 การเขียนโปรแกรมเรื่องเตือนไฟไหม้ ใบงานที่ 15 การเขียนโปรแกรมเรื่องกระปุกออมสิน ใบงานที่ 16 การเขียนโปรแกรมเรื่องรถบังคับ ใบงานที่ 17 การเขียนโปรแกรม ควบคุมการทำงานของมอเตอร์ และใบงานสุดท้ายนะครับใบงานที่ 18 การเขียนโปรแกรมควบคุมการทำงานของมอเตอร์เซอร์โวนะครับ ต่อมาจะเป็นตัวอย่างรูปแบบหัวข้อใบงานนะครับ ผมยกตัวอย่างเช่นใบงานที่ 1 นะครับบล็อกพื้นฐาน LED การเขียนการใช้งานนะครับ ซึ่งรายการอุปกรณ์ที่ใช้มีดังนี้นะครับ 1. บอร์ด Kid Bright นะครับ 2. สายไมโคร USB Type C นะครับ ต่อมานะครับนี่คือหน้าตาของโปรแกรมที่ใช้เขียน โค้ดของ Kid Bright นะครับ ให้คลิกที่คำสั่งแรกครับคำสั่งพื้นฐานครับ ก็จะขึ้นหน้าต่างลอยแบบนี้มานะครับ ให้เลือกคำสั่ง LED 16x8 แบบเลื่อนมาพร้อมนะครับ มาใช้ และนำมาวางนะครับ คลิกคำสั่งพื้นฐานนะครับ แล้วให้เลือก คำสั่งบล็อก ข้อความนะครับ และนำมาต่อกับ ชุดคำสั่ง LED คูณ16 16x8 แบบเลื่อนมาพร้อมนะครับ แล้วผมจะทำการเปลี่ยนชื่อเป็น My Name is นะครับ ซึ่งคำสั่งบล็อกข้อความนี้สามารถเปลี่ยนชื่ออะไรก็ได้นะครับ ที่เราต้องการจะเปลี่ยน ครับต่อมาให้คลิกที่คำสั่งพื้นฐานเหมือนเดิมนะครับ ก็จะขึ้นหน้าต่างแบบเดิมมานะครับ ให้เราเลือกคำสั่งหน่วงเวลานะครับ แล้วนำไปวางหน้าตา ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ แล้วผมได้ทำการเปลี่ยนการหน่วงเวลาเป็น 1 นะครับ ซึ่ง คำสั่งหน่วงเวลานั้น มีค่าเวลาเป็นวินาทีนะครับ ซึ่งผมได้ทำการ เปลี่ยนเวลาเป็น 1 วินาทีนะครับ ต่อมาผม ก็ทำการเขียนโปรแกรมซ้ำแบบเดิมนะครับ ซึ่งผมได้เปลี่ยน ชื่อแค่ ผมได้ทำการเปลี่ยนแปลงแค่ชุดคำสั่ง ตรงบล็อกนะครับ เปลี่ยนเป็นชื่อ Kid Bright นะครับ ครับ เมื่อเราเขียนเงื่อนไขครบหมดแล้วนะครับ ให้เราทำการอัพข้อมูลเข้าบอร์ด Kid Bright นะครับ โดยกดตรงนี้นะครับ ก็ โปรแกรมก็จะลิงก์ข้อมูลเข้ากับบอร์ด Kid Bright ครับ แล้วก็จะนำ Kid Bright นั้นไปใช้งาน ตามคำสั่งที่เราเขียนได้เลยครับผม
ต่อมาประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับนะครับ 1. ได้ชุดฝึกรวมถึงสื่อสำหรับการเรียนการสอน Kid Bright นะครับ 2. ได้ใช้เป็นสื่อสำหรับการเรียนการสอนให้กับแผนกวิชาช่างไฟฟ้าวิทยาลัยเทคนิคพิจิตรครับ 3. นักเรียนนักศึกษาได้ใช้ชุดฝึกเป็นสื่อสำหรับการเรียนการสอน นะครับ 4. ได้ประเมินระดับความรู้ความเข้าใจและความพึงพอใจกับชุดฝึก Kid Bright และนี่จะเป็นการได้เสริมเพิ่มเติมความรู้ให้กับนักศึกษาด้วยนะครับ ต่อมานิยามศัพท์นะครับ ชุดฝึก Kid Bright ในความหมายของเราคือ ชุดอุปกรณ์ต่างๆ ที่ใช้สำหรับการเรียนการสอนที่เกี่ยวกับการเขียนโค้ด และการเขียนโปรแกรมควบคุมเบื้องต้น อันประกอบไปด้วยบอร์ด Kid Bright ที่มีสมองกลฝังตัวอยู่ภายใน ชุดเซ็นเซอร์ต่างๆ ที่ใช้ร่วมกันสายไฟ และแบบใบงานการทดลองต่างๆ ที่มีให้ผู้สอนและผู้เรียนได้ใช้ประกอบการเรียนการสอนครับ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ